นี่นะครับเปลือกก็จะร่อนอย่างนี้นะครับ ตอนไม้ทั่วไปนะครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็ว่าจะมาขุดมะขามนะครับ อันนี้เป็นเกาะหินนะครับนี่ครับเกาะหินเล็กๆไว้นะครับคือขนาดเขาได้แล้วนะครับหินมันก้อนเล็กนะครับผม ลำต้นก็ประมาณนี้นะครับตอนนี้ก็หินหนึ่งหินนะครับแล้วก็ลำต้นนะครับใหญ่แล้วนะครับ ใหญ่มากแล้ว ผมว่าจะขุดไปเล่นแต่พอดี มาเจอกิ่งนี้นะครับ รู้สึกเสียดายนะครับลำต้นแล้วก็กิ่งหนึ่งนะครับขึ้นลำต้นต่อนะครับ เสียดายก็ว่าจะควั่นนะครับควั่นตอนนะครับควั่นตอนจุดนี้นะครับลำต้นเท่าประมาณฝา M100 นะครับต้นนี้ ควั่นรอบแรกนะครับพยายามให้ตรงๆแล้วก็ เข้าไปลึกๆเลยนะครับเข้าลึกๆสุด เนื้อไม้เลยสุดเนื้อไม้สุดอันนี้เลย ลำต้นของเขาเลยนะครับ แล้วก็ด้านล่าง แล้วก็กรีดข้างนะครับ ทำเหมือนกันกับการตอนไม้ทั่วไปเลยนะครับ ค่อยแงะๆ นะครับเปลือกก็จะร่อนอย่างนี้เลย ร่อนทั้งสองฝั่ง นี่นะครับเปลือกก็จะร่อนอย่างนี้นะครับ ตอนไม้ทั่วไปนะครับ ตรงไหนที่มันไม่ขาดแล้วก็อย่าไปดึงให้มันฉีกนะครับ ถ้าเป็นด้านบนที่เราต้องทำราก นี่นะครับร่อนออกมาสวยๆอย่างนี้เลย นี่ นะครับ ขูดนิดนึงได้นะครับขูดได้ ถ้าจะตอนเลยก็ขูดให้สะอาดเลยครับ ถ้าจะตอนเลยก็ขูดให้สะอาดเลย แต่ถ้าใครไม่ตอนเลยทิ้งไว้ก็ไม่ต้องขูดก็ได้ถ้าทิ้งไว้หลายวันนะครับ ทิ้งไว้เป็นอาทิตย์ทิ้งไว้เป็นเดือนก็ได้นะครับแล้วแต่ ที่เพื่อนๆสอบถามมานะครับว่าจำเป็นต้องทิ้งไว้ไหมอยู่ที่ เวลาของเรานะครับถ้าเราไม่มีเวลาเราอยากจะควั่นเลยเรามีตุ้มตอนแล้วก็ได้เลยนะครับผมเนี่ยควั่นพอควั่นเสร็จก็ขูด ออก ขูดออกพยายามอย่าให้มาโดนด้านบนนะครับอย่าให้โดนด้านบนช้ำเยอะนะครับขูดลงข้างล่างนะครับ ขูดลงข้างล่าง ครับขูดไว้ พอขูดเสร็จก็ตุ้มตอนใส่ได้เลยนะครับแต่ต้นนี้ผมจะทิ้งไว้ก่อนนะครับผมไม่ได้ทำตุ้มตอนมา ทิ้งไว้ก่อนอาจจะเป็นอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์แล้วแต่ครับบางทีผมไม่ค่อยมีเวลาผมก็ทิ้งยาวเลยครับ ทิ้งยาวแล้วค่อยมาตอน นี่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวเวลาตอนเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ พอเราควั่นเสร็จเราก็ขูด แล้วก็ตุ้มตอนลงได้เลยแต่อันนี้ผมก็ขูดนิดนึงนะครับขูดทำให้เพื่อนๆได้รับชมเฉยๆนะครับผมเพราะว่าผมยังไม่ได้ตอนนะผมทิ้งไว้อีกหลายวันนะครับกว่าจะ หาขุยมะพร้าวมาผมยังไม่ได้พร้อมตรงนี้นะครับ พอดีว่าจะมาขุดเล่นแต่พอดีมาเห็นกิ่งนี้นะครับมันน่าเล่นดี ก็เลยตอนไว้สักหน่อยหนึ่งสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามไว้นะครับผมเดี๋ยวผมจะมีทำเรื่อยๆนะครับผมจะมีลงไว้ให้เรื่อยๆนะครับ ทั้งคลิปเรียวคลิปสั้นนะครับบางคนเห็นคลิปสั้นก็ บอกว่าทำสั้นนะครับ ก็ให้ไปตามดูในคลิปที่โพสต์นะครับวิดีโอยาวมีนะครับ ผมตามรับชมนะครับ ว่าจะเป็นต่อยังไงนะครับ สวัสดีครับ